วันนี้ถือเป็นเรื่องเศร้าอีกครั้งหนึ่งของวงการ เมื่อมีข่าวออกมานะคะว่าเลดี้ปรางกับโต้งเนี่ยจบรักสิบปี เลิกกันอย่างเป็นทางการแล้วละจ้า ซึ่งว่ากันว่าง้อไม่สำเร็จนั่นเอง เผ็ดมันส์บันเทิง มาค่ะมา มาติดตามเรื่องราวข่าวคราวของคนบันเทิงกันในช่วงเผ็ดมันส์บันเทิงวันนี้ดีกว่านะจ๊ะ แม่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเดียนเองมีแต่เรื่องเด็ดๆทั้งนั้นเลย พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ว่าแล้วก็ไปติดตามกันเลยดีกว่าจ้า จับตาดูความสัมพันธ์มาตั้งนานว่าแค่งอนหรือว่าเลิกกันจริงสำหรับคู่ของเลดี้ปรางและโต้งทูพีเพราะวันก่อนมีการโพสต์ข้อความพร้อมแท็กหากัน หลายคนก็นึกว่าเอ๊ะดีกันแล้วแน่ๆเลย ล่าสุดโต้งก็โพสต์เพลงตาสว่างของป๊อตโมเดิร์นด็อกที่มีความหมายในเนื้อเพลงนั้น ให้ย้ำเตือนตัวเองไว้ว่าเธอจากไปแล้วนั่นเอง แต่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 ไม่นานนักโต้งก็ลบโพสต์นั้นทิ้งไปจ้าแต่วันนี้ถือเป็นเรื่องเศร้าอีกครั้งหนึ่งของวงการ เมื่อมีข่าวออกมานะคะว่าเลดี้ปรางกับโต้งเนี่ยจบรักสิบปี เลิกกันอย่างเป็นทางการแล้วละจ้า ซึ่งว่ากันว่าง้อไม่สำเร็จนั่นเอง เหตุผลการเลิกรากันในครั้งนี้เป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวที่ไม่ลงรอยกัน ไม่มีมือที่สามเข้ามาพัวพันใดๆ ว่ากันว่าการเลิกรากันครั้งนี้เกิดจากเรื่องเดิมๆที่ไลฟ์สไตล์การทำงานไม่ตรงกัน และหลังจากที่ขอแต่งงาน ความคาดหวังก็เริ่มมากขึ้น และก็ผิดหวังเพิ่มขึ้นเช่นกัน วงในให้สาเหตุการเลิกราครั้งนี้นะคะว่าเป้าหมายในชีวิตต่างกันเกินไป หลังจากที่ทั้งคู่ขอแต่งงานกันก็เคยมีการพูดคุยกันนะคะว่า ฝ่ายชายจะเริ่มปาร์ตี้ให้น้อยลง และหันมาเก็บเงินสร้างครอบครัวมากขึ้น แต่สุดท้ายท้ายสุดเป็นไปไม่ได้ดังที่ใจฝัน ฝ่ายหญิงหมดความอดทน จึงเดินออกมาแบบไม่เลี้ยวหลังกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของเลดี้ปรางกับฟิล์มธนภัทรนั้นเนี่ยทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน ที่มีการปรึกษาพูดคุยฮิวใจให้กันแค่นั้น
Okay.
ไม่ได้มีอะไรเกินเลยจริงๆเส้นทางชีวิตรักของโต้งและปรางนั้นเนี่ยเริ่มจากโต้งเป็นเพื่อนของเพื่อนปรางในมหาวิทยาลัย ตอนนั้นด้วยความที่ยังเด็กมาก ความรักที่มีให้กันก็มี แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมาก พยายามปรับจูนกันมาเรื่อยๆ แล้วตอนนั้นเธอมีความฝันอยากจะซื้อบ้านให้ครอบครัว อยากพาครอบครัวไปต่างประเทศ เลยคิดว่าถ้าเรายังต้องให้เวลามานั่งปรับจูนกับแฟนอยู่ มันก็จะไปไหนไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเลิกกันไป ทั้งๆที่คบกันมาได้สี่ปีแล้วนั่นเองหลังจากเลิกกันครั้งแรกทำให้ปรางและโต้งเนี่ยไม่ได้คุยกันนานเลยถึงสองปีเต็ม จนวันหนึ่งทั้งคู่เดินผ่านกันโดยไม่ได้ทักกัน ปรางเลยทักโต้งไปว่าเมื่อกี้ไม่ได้ทัก sorry ด้วยนะจ๊ะโต้งก็ขอโทษที่ไม่ได้ทักก็เลยคุยกันว่าว่างๆมากินข้าวกันไหมก็จากข้าวมื้อหนึ่งก็เลยเป็นสองมื้อเป็นสามมื้อ ตอนที่ได้กินข้าวกันมื้อแรกทำให้ได้คุยถึงเรื่องที่ไม่เคยเข้าใจกันหลังจากนั้นก็มีคุยกันมาเรื่อยๆ ไปออกเดทเหมือนจีบกันใหม่ เรียกว่ากลับมาคบกันมันดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายของโต้ง จนความรักเริ่มสุกงอม ต้องรวบรวมความกล้าตัดสินใจเซอร์ไพรส์ขอปรางแต่งงาน ในทริปที่ไปอเมริกา เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เส้นทางความรักของทั้งคู่นี้ดูเหมือนจะสวยงาม แต่เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้มีคนจับตาความห่างเหินของทั้งคู่ ไม่มีการกดไลค์ ไม่มีการลงรูปคู่ มือลั่น unfollow โพสต์ข้อความเป็นในๆสุดท้ายจบรัก สิบ ปีบริบูรณ์นั่นเองจ้า
ที่รัก เราเลิกกันนะ ต้องบอกเธอด้วยน้ำตา ถึงแม้ว่ามันโหดร้าย ให้เราจบกันไปด้วยดี ก่อนถึง นาทีที่สายจบ
Yes. She said yes. Thank you. Thank you, Phil. Thank you, Phil.
นึกถึงวันไหนให้ยังสวยงาม
เผ็ดมันบันเทิง